สวัสดีค่ะ วันนี้ยามเช้านะคะ มาออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ที่สนามบอลนะคะ เวลาประมาณ หกโมงกว่าๆนะคะ วันนี้มาทำท่าง่ายๆกัน ท่าแรกนะคะ จะเป็นท่ามัชชิ่งก็ได้ มัชชิ่งยกเข่าสูงนะคะ ท่ายืนยกเข่าสูงแกว่งแขนสลับไปนะคะ อันนี้บริหารกล้ามเนื้อต้นขานะคะ ถ้าเราทำต่อเนื่องนะคะ ก็สามารถเผาผลาญไขมันได้เหมือนกันนะคะ เช้านี้ อากาศสดชื่นนะคะ กับท่า ยกเข่าสูงนะคะ หรือว่า knee up นั่นเองนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้พามาทำท่าง่ายๆสัก สองสามท่านะคะ ใครๆก็ก็ทำได้กันนะคะ เพื่อนๆเอาไปทำกันนะคะ ท่าต่อไปนะคะ จากท่า knee up นะคะ knee up สลับไปเลยสามทิศทางนะคะ เพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆได้เห็นได้ชัดเจนนะคะ เราอาจจะเพิ่มความเร็วหรือความสูงได้นะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ ถ้าเราออกกำลังกาย บ่อยๆนะคะ ออกเป็นประจำอยู่แล้ว เราสามารถเพิ่มความเร็ว แล้วก็ความสูงของเข่าได้นะคะ แกว่งแขนนะคะ ในในขณะที่ยกเข่าแขนเราก็ต้องเหวี่ยงไปด้านหลังนะคะ เหวี่ยงไปด้านหลังเหมือนกันนะคะ เพื่อให้แขนและขาทำงานพร้อมๆกัน อ่า นี่อัพนะคะ ไปเรื่อยๆ พักยืดกล้ามเนื้อนะคะ ระหว่างท่ายืดกล้ามเนื้อนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ ผ่อนคลายสบายๆ ยืดกล้ามเนื้อต้นขานะคะ ด้านหลังนะคะ ท่านี้ เดี๋ยวมาเตรียมทำท่าที่สองไปพร้อมกันเลยนะคะ ท่าที่สองนะคะ เป็นท่าอะไร อ่า เป็นท่า คิกนะคะ เตะสูงประมาณหนึ่ง ประมาณ อ่า ช่วงเอวนะคะ ยกขาขึ้นประมาณ เอวนะคะ เหวี่ยงขาขึ้นมาในลักษณะเตะนะคะ จากนั้นใช้ แขนแตะนะคะ แตะสลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะคะ เช่นกันกับท่าแรกนะคะ เราสามารถเพิ่ม ความเร็ว ความแรงนะคะ และความสูงของขาได้นะคะ ระหว่างท่าก็ยืดกล้ามเนื้อนะคะ ท่านี้ยืดกล้ามเนื้อต้นขานะคะ ด้านหน้านะคะ ออกกำลังกายตอนเช้านะคะ เขาว่ากันว่า เป็นร่าง เป็นช่วงที่ร่างกายเรายังไม่ได้ใช้พลังงานนะคะ เราเก็บพลังงานมาทั้งคืน พอออกตอนเช้ามันจะมีประสิทธิภาพนะคะ มาต่อด้วยท่า คิกนะคะ สลับ หันด้านข้างนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นชัดเจนนะคะ เชิญชวนทุกคนมาออกกำลังกายนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกตอนเช้าก็เป็น ช่วงเวลาว่างได้นะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ การออกกำลังกายให้เราอยากให้ทุกคนนะคะ คิดว่ามันเป็นปัจจัยที่ห้านะคะ ร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เราต้องสร้างเองนะคะ การออกกำลังกายและร่างกายที่แข็งแรงเราต้องสร้างเองนะคะ ซื้อขายที่ไหนไม่ได้นะคะ ออกกำลังกายเนี่ย ยืดกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ การยืดกล้ามเนื้อก็ช่วยผ่อนคลายนะคะ ลดอาการบาดเจ็บ แล้วก็ช่วยให้กล้ามเนื้อเอ็นและข้อต่อยืดหยุ่นได้ดีในขณะที่เราเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะคะ อ่ะ มาดูท่าที่สามกัน ท่า ง่ายๆนะคะ เป็น อ่า lunge นะคะ lunge back lunge นะคะ สลับซ้ายขวา ย่อ เหยียดขาไปนะคะ ให้ตึงแล้วก็ย่อลงนะคะ การย่อนะคะ เราจะย่อ ต่ำ ย่อมากย่อน้อยก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความเหมาะสมสมรรถภาพของผู้ฝึกเองนะคะ เหยียดขาไปด้านหลังแล้วย่อนะคะ ทุกท่านะคะ แขนและขาต้องประสานกันนะคะ ประสานกัน เหยียดขาแล้วเหวี่ยงไปนะคะ จะแขนก็จะเหวี่ยงในลักษณะ ตรงข้ามกันนะคะ เพื่อความการทรงตัวที่ดีนะคะ เพื่อการทรงตัวที่ดี อ่า วันนี้มาฝากสามท่านะคะ ง่ายๆสบายๆนะคะ เดี๋ยวยืดกล้ามเนื้อก่อนนะคะ ยืดกล้ามเนื้อก่อน สามารถทำซ้ำเป็นสามเซตหรือห้าเซตได้นะคะ รวมเวลาในการทำก็สามท่าก็ประมาณ อ่า ประมาณห้านาทีนะคะ สามท่าประมาณห้านาที ถ้าเราทำสามเซตหรือว่าห้าเซตนะคะ ก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นช่วงเวลาที่พอดีพอดีกับการออกกำลังกายนะคะ ยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ ท่านี้ ต่อด้วยยืด ช่วง ขาหนีบนะคะ หรือว่าต้นขาด้านในนะคะ การยืดกล้ามเนื้อนี่สำคัญนะคะ พอๆกับการวอร์มนะคะ warm up หรือว่า cool down นะคะ สำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นการป้องกันการบาดเจ็บนะคะ กระตุ้นร่างกายนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพามาออกกำลังกายแบบนี้นะคะ แบบสบายๆนะคะ สวัสดี